สวัสดีค่ะ วันนี้บิ๊กแจ๊สอยู่ที่ป่าละอู ซึ่งอยู่ในสวนทุเรียนอลังการและพบกับคุณลุงผู้ใช้อีเน่าของเรา คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงนนท์นะคะ
ครับ
คุณลุงคะหนูถามนิดนึง คุณลุงอ่ะใช้ชุดกู้ดินของหนูไปเห็นทราบมาว่าใช้2รอบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะหนูถามนิดนึงก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะใช้ชุดกู้ดินเนี่ยเป็นยังไงคะต้นทุเรียน
มันก็ใบมันจะแห้งๆมันจะแห้งๆบางทีพอเราจับเสียงปุ๊บมันจะมีกรอบ
ใบแห้งๆ โอ้แห้งและกรอบ
ๆใช่ใช่แล้วก็มันจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่
อ๋อ
ทีนี้พอใช้ไป2 ครั้งเนี่ยก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เดียวเอง
ค่ะ ค่ะ
ใบเขาจะเริ่มมัน
อืม
เสียงกรอบจะไม่ค่อยมี
เสียงกรอบไม่มีแล้วอ๋อ
จะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีเนี่ย
ค่ะ
มันจะจับมันจะเห็นเลยจะไม่ค่อยมีเสียงกรอบ
เออใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่แห้งๆไปมันก็จะเริ่มหายไป
อ๋อไอ้ที่แห้งๆก็ร่วงหายไป
ก็ ครับครับก็ดูดีขึ้นอ่ะดูดีขึ้นเยอะดูดีขึ้นเยอะ
ค่ะ แล้วดินล่ะคะดินเป็นยังไงบ้าง
ดินปกติ
ที่หนูเหยียบเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มมัน
อืม มันนุ่มมันนุ่มใช่ฮะ
ใช่
ใช่ใช่ดินมันนุ่มเพราะว่าโดยปกติลุงไม่ใช้เคมีอยู่แล้วไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้า
ค่ะ ไม่เคยใช้เคมีไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าคือคุณผู้ชมคะ
ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้
คุณลุงนนท์เนี่ยไม่เคยใช้เคมีไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรเลยแต่ ถามว่ามันอินทรีย์ต่างๆที่มาจากธรรมชาติมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายที่จะทำให้ผลไม้ของเราโตขึ้นหรือว่าคือดินเวลามันอยู่ไปนานๆมันก็ขาดสารอาหาร
ใช่ใช่ใช่ ใช่บาง ใช่บางทีมันก็อาจจะไม่พอนะมันเหมือนเราบางทีเราก็ต้องกินวิตามินเสริมบ้างอะไรบ้างอย่างนั้น่แหละเป็น
ค่ะ ใช ค่ะก็เหมือนคนเราที่กินอาหารทั่วไปบางอย่างเราขาดซึ่งเราอาจจะไม่รู้ก็เหมือนต้นไม้
ใช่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  เหมือนกัน
ต้นไม้ก็กินอาหารจากดินปกติแต่บางอย่างที่จะเสริมให้ลูกโตให้ใบดีเนี่ยเขาก็จะขาดไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณลุงก็เลือกที่จะใช้ชุดกู้ดินอีเน่าของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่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  ใช่ครับใช่
ดินอะดินดีมากดินนุ่ม
มันนุ่ม
คุณลุงฉีดไป2ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ค่ะครั้งแรกที่ฉีดเนี่ย กี่วันคะเว้นกี่วันถึงจะ
จากครั้งแรกมาถึงครั้งที่สองเนี่ย7
ฉีดอีกครั้งหนึ่งของคุณลุง
วันประมาณ7 วัน
7 วันแล้วก็เว้นแล้วก็ฉีด
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะใบนี่เห็นได้ชัดเจนเลยแล้ว ทราบมาว่าบางต้นเนี่ยแตกยอดใหม่ด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
ฮะฮะ
ค่ะอันนี้คุณลุงอันนี้ฉีดกู้ดินแล้วฉีดสามอัศวินแล้วยังคะ
เอ้ยไม่ จำไม่ได้เขาเรียกอะไรแล้วไอ้88อะไรนั่นน่ะ
88ให้ลูกมันไอ้นี่
มันจะโตเร็ว
ใช่นี่เนี่ย
มันจะพึบพับเลย
สวยมากแล้วเนี่ยขั้วมันจะเหนียวมาก คุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วโอ้โหคุณลุงต้นนี้นี่คาดว่าจะได้โอ้มีดอกใหม่เนี่ย
ใช่
คุณผู้ชมอยากให้เห็นว่าหลังจากฉีดกู้ดินไป2ครั้งนะคะแล้วก็ฉีด888เนี่ยนอกจากใบที่เห็นชัดเจนว่ามันแล้วไม่กรอบ แล้วเนี่ย ยอดแตกใหม่ขึ้นมาแล้วก็ลูกเนี่ย มันจะโตขึ้น
โตขึ้นโตเร็ว
เร็วขึ้นแล้วก็ขั้วเนี่ยมันจะเหนียวขึ้นไม่ร่วงง่ายนะคะ อยากถามคุณลุงว่ารู้สึกยังไงกับการใช้ชุดกู้ดินอีเน่าของเรา
ผมว่าคุ้ม
คุ้ม
คุ้มพูดคำเดียวว่าคุ้มสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่เอาละมันอาจจะต้อง ลงทุนบ้างแต่
ค่ะ
มันคุ้มอ่ะปีนี้มันได้มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนเห็นชัด
มันได้มากกว่าปีที่แล้ว คือของคุณลุงอ่ะ ไม่เคยใช้สารเคมีเพราะนั้นไม่ได้ลงทุนอะไรมากเพราะนั้นการใช้ชุดกู้ดินอย่างที่คุณลุงบอกว่าอาจจะลงทุนบ้างเพราะว่าคุณลุงไม่เคยลงทุนที่จะซื้อปุ๋ยอย่างอื่นแต่สำหรับคุณผู้ชมกับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูบิ๊กแจ๊สอยู่บางคนเนี่ยเขาใช้ปุ๋ย
ๆไม่ใช่ ใช่ มันจะง่ายกว่า ใช่ ใช่ โอ้โห
ทุนเยอะมาก
ใช่
ทุนเยอะมากเพราะนั้นผลผลิตเนี่ยแรกๆนี่มันอาจจะดีแต่หลังๆนี่มันเริ่มลดลงนะคะหลายๆคนบอกว่าอีเน่าเนี่ยมันใช้ดีจริงไหมดีจริงเหรอมันเห็นผลเหรอไม่ต้องฉีดปุ๋ยอย่างอื่นเลยเหรอคุณลุงช่วย confirm ให้หนูหน่อยค่ะ
ก็จริงอ่ะก็จริงเพราะว่าปกติลุงเนี่ยเสียค่าปุ๋ยน้อยมากแทบจะไม่เสียเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่ลุงใช้ตรงเนี้ย ลุงว่ามันคุ้มอ่ะลุงก็ไม่รู้จะบอกไง
อืม คือแค่คุ้มอ่ะเนอะ
แค่คุ้มคำว่าคุ้มอ่ะไปประเมินกันเอาเองแล้วกัน
คือนี่ นี่เสียงคุณผู้ชมขาเสียงจริงๆนะคะจากพี่น้องเกษตรกรจากคุณลุงนนท์นะคะซึ่งเราไม่ต้องมากลั่นกรองไม่ต้องมา
ครับ
คัดคำที่สวยหรู
ครับ
นะคำที่ออกมาจากใจจริงๆดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกว่าไม่ดีแล้วมาบอกว่าดีแต่อันนี้คือมันดีเพราะว่าเขาใช้จริงและพิสูจน์จริงคือก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยความแตกต่างมันเห็นชัดเจน
เออ ใช่ มันก็เห็นชัดเจนฮะมันเห็นชัดเจนนี่ขนาดแค่อาทิตย์เดียว
นะคะ ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็ ผมว่า เป็น สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็ชมแล้วก็เป็น
อืมค่ะ
น่าจะเป็นแหล่งที่ยืนยัน เนี่ยคุณภาพของอีเน่าอะไรอัศวินอีเน่าเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณลุง
ดูทุเรียนต้นนี้นะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยออกนิดเดียว ปีที่แล้วออกนิดเดียวในปีนี้เนี่ยเราจะมองเห็นแล้วเนี่ยมันพลาวต้นไปหมด
อืม อืม
มันพลาวต้นไปหมดเลย
ค่ะ
ต้นโอ้โหต้นนี้ต้นเดียวก็หลายตังค์แล้วนะ
ใช่คือต้นหนึ่งคุณลุงคิดว่า โดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยต้นหนึ่งอ่ะได้ประมาณกี่ลูกคะ ผลมัน
เฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ย
ค่ะ
20 กว่า
20 กว่า
20 กว่า 20 กว่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยที่หนูนับประเมินด้วยสายตาเนี่ยน่าจะเกิ
โอ้โห มันไม่รู้ มันเกินอยู่แล้วมันเกินอยู่แล้วมันเกินอยู่แล้ว
นแล้ว ค่ะ และคิดว่า ดู
นะ อย่างต้นนี้เอาละไม่ต่ำกว่า50
ค่ะ
ประเมินได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า50
แล้วดูยอดเนี่ย
เนี่ยแล้วเนี่ยอย่างนี้เขานั่นออกมาใหม่เนี่ยแตกอ่อนออกมาใหม่
ใช่ใช่ค่ะ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหนูคุณลุงค่ะหนูจะบอกว่า ที่ดูไปแต่ละสวนมาเนี่ย พูดคือเราเห็นพี่น้องเกษตรกรใช้ของเราแล้วเนี่ย
ครับ
มันเห็นผลดีขนลุกนะเพราะมันคือของจริง
เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยว่าก่อนหน้านี้ลุงก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะ
ค่ะ ต้นนี้ก่อนหน้านี้เป็นอะไรคะยืนต้นตายหรือยังไง
ใช่ใช่ มัน คือมันแห้งไปเรื่อยๆมันแห้งแล้วเราจะเห็นเลยเนี่ยกิ่งแห้งกิ่งอะไรมันยังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อในข้างบนใช่ไหมคะยังมีอยู่หน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่มันจะมีกิ่งแห้งเยอะแยะเลยคือไม่รู้จะแก้มันยังไงกะว่าไม่รอดแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ
ตอนนี้กะว่าไม่รอดแล้วแต่เนี่ยดูสิพอหลังจากฉีดไปเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยที่แตกออกมาเนี่ย
ค่ะ
พึบพับหมด พึบพับหมด
ค่ะ โอ้โห ของจริง ของจริงอยู่ที่นี่จริงๆ คือเราไม่ต้องปรุงแต่งนะคะคุณลุงไม่ต้องปรุงแต่งเลยมันคือของจริงเราบริสุทธิ์ใจจริงๆพูดออกมาจริงคุณผู้ชม
เนี่ยมันจะเห็นพึบพับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
เห็นชัดเจนเลยต้นนี้คุณลุงบอกว่าต้นนี้กี่ปีแล้วคะ
ก็7 ปีเหมือนกัน 7 ปี
7 ปีเนอะ 7 ปีเนี่ยเหมือนจะยืนต้นตายแล้วมันเหี่ยวมันเฉา
ใช่ทำท่าแล้วทำท่าไม่ดีแล้ว
ฉีดไปแค่2 ครั้งเนี่ย ขึ้นมา คุณลุงคะเห็นหลังจากใช้ชุดอีเน่าแล้วเห็นต้นไม้มันฟื้นจากที่ใกล้ตายแล้วคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
มันชื่นใจสิมันชื่นใจ
ชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
มันชื่นใจมันเหมือนลูกเราไม่สบายแล้วลูกเราหายอ่ะ
เนี่ย โอ้เนาะคือต้นไม้อ่ะหลายๆคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยรักเหมือนลูก
ใช่
ทนุถนอมตั้งแต่อ้อแต่ออดตั้งแต่เริ่มปลูกตั้งแต่ต้นกล้า
ใช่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 
ใส่ปุ๋ยพรวนดินโน่นนี่นั่นอะไรที่ใครว่าดีก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป
ใช่ ใช่ ใช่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 
พอป่วยเราก็ใจหายเราก็ไม่อยากให้มันตายจากเราไป
ใช่ใช่ แล้วเขา คุยกับเราไม่ได้
ใช่
เขาบอกเราไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร
ค่ะ
นอกจากเราสังเกตเอาแล้วก็ ถ้าเราไปทั่วๆไปเนี่ยนี่พูดจริงๆนะ
ค่ะ
ไปทั่วๆไปเนี่ยร้านขายยาเขาจะบอกเราว่าให้ใช้อันนี้
อืม
ให้ใช้อันนี้
ค่ะ
เราบอกว่าอ้าวไม่เห็นได้เรื่องเลยอ๋อต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้
อืม
พอมันอ๋อทีเราจ่ายตังค์เพิ่มทุกทีมัน่อ๋อทีเราต้องจ่ายตังค์ใหม่
ใช ค่ะ
3 ชุด4 ชุดไม่เคยมีอะไรผลท้ายก็เลิกใช้ไม่เอา
เพราะนั้นคือเป็นเกษตรอินทรีย์อินเน่า
ใช่ใช่
นะคะเห็นผลชัดเจน
ดีกว่า
คือหนูจะบอกว่านอกจากต้นไม้ดีระบบนิเวศก็ดี นะคะเนี่ย
เนี่ยดูสิดูงี้นี่เห็นชัดๆเลยเนี่ยถ้าใช้เคมีนะคุณจะไม่เห็นคราบจักจั่นอย่างนี้หรอก
ใช่นี่ไงที่หนูบอกว่าถ้าเราใช้เคมีคุณผู้ชมถ้าเรา
ไม่มีทาง คุณจะไม่เหลือหรอก
ใช้สารเคมีเนี่ยมันเอฟเฟกต์ มันมีอยู่แล้วระบบนิเวศมันก็เริ่มจางหายไปแต่เนี่ยเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราใช้อินทรีย์ระบบนิเวศเนี่ยจักจั่น เนี่ย
เนี่ย
คุณลุงหนูไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคราบจักจั่นเนี่ย
เราเห็นเนี่ยคราบจักจั่นเนี่ย ก็
อยากให้คุณลุงพูดฝากเกษตรกรของเราหน่อยทั้งคนที่มีปัญหาและไม่ที่ยังไม่มีปัญหานะคะบางคนคิดว่าเอ้ยของฉันไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องใช้ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เสียหายเลย
คือ มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญหาวันนี้
ค่ะ
แล้ววันหน้ามันจะไม่มีปัญหา เวลาเขาไปเนี่ยเขาไปไม่บอกไม่กล่าวเลยนะจะบอกให้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่ยังไม่เป็นก็ใช้เถอะ มันเหมือนการป้องกันแต่คนที่เป็นแล้วก็ใช้ยิ่งต้องใช้เพราะมันคือการแก้ไข
ค่ะ
และเป็นการรักษา
และเป็นการแค่แก้ไขที่ถูกจุด
ใช่ใช่
คือต้นไม้อาศัยดินเพราะนั้นเราก็ต้องแก้ที่ดิน
ใช่ใช่ ดูแลดิน